นะคะ หน้าจอขึ้นนะคะทุกคน
ขึ้นค่ะ
ถ้าครูยังไม่แชร์หน้าจอกรุณาบอกด้วยครูขาคุณแม่ขาลืมแชร์หน้าจอ
ค่ะ
นะ ถ้าใครเน็ตไม่ไหวเครื่องร้อนปิดเครื่องไม่ต้องขออนุญาต นะคะปิดเครื่องไม่ต้องขออนุญาต เพราะว่าเป็นการรบกวนใคร รบกวนใคร
คุณครู
รบกวนเพื่อนๆรบกวนคุณครูกำลังอธิบายรบกวนเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่นะคะ เหมือนกับอยู่ในห้องเรียนคุณครูเคยต้องให้นักเรียนเดินมาบอกคุณครูว่าคุณครูขาขออนุญาตไปห้องน้ำไหม เคยไหม ไม่แต่ต้องทำยังไง แค่ ยกมือไหว้แล้วเดินออกไปถูกไหมคะ
ไหว้แล้วก็เดินออกไป
ยกมือไหว้แล้วเดินออกไปกติกาเหมือนเดิม นะคะก่อนจะออกหนูก็สวัสดีค่ะแล้วหนูก็ปิดจอ นะจะไปห้องน้ำไม่เป็นไรแต่ถามว่าเวลาที่เรียนกับครูมันนานเปล่า นานไหม นานพอที่จะปวดฉี่ไหม
ไม่นาน
ไม่นานเพราะฉะนั้นคุณต้องทำไม คุณต้องมีความอดทนไม่ใช่คุณ ครูต้องมีความอดทนเหมือนกันคุณครูจะลุกไปฉี่ตอนสอนนักเรียนได้ไหม เคยเห็นไปไหม ตั้งแต่เรียนมาด้วยกันเนี่ยเคยเห็นไปไหม เคยไหม นะ ไม่เคยเห็น นะไม่เคยเห็นครูไปไหนเลยจะอยู่กับเด็กตลอดนะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องฝึกตัวเองเหมือนกันไม่ใช่ทำอะไรแต่จามใจแต่ตัวเองนะ อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นนะไม่ได้ นะคะครูเข้าใจว่าบางคนเนี่ยเน็ตไม่ไหว แล้วก็เข้าใจว่าบางบ้านเรียนไม่ได้แต่ตามได้นี่ นะขนาดมารับตังค่าข้าวยังมาได้เลย นะครูคิดว่าถ้าเกิดตาม ถ้าเกิดมาตามอะไรนะคุณครูตามไปรับค่าข้าวได้ ตามเอกสารที่จะรับเงินได้ก็แสดงว่านักเรียนก็จะต้องส่งงานครูได้เช่นกัน นะ ถ้ารับตังค่าข้าวแสดงว่ามาโรงเรียนไหม มาไหม ในปกติเวลาปกติอะ หนูกินข้าวโรงเรียนถูกไหม ถูกไหม ถ้าไม่มาโรงเรียนได้กินข้าวโรงเรียนไหม ถ้าไม่มาโรงเรียนได้กินข้าวโรงเรียนไหมปกติอะ
ไม่ค่ะ
ถูกไหมคะถ้าหนูรับสตางค์ค่าข้าวได้หนูก็ต้องส่งงานได้ นะ โอเคนะวันนี้เราจะมาทบทวนของคราวที่แล้ว กันก่อน นะเราจะมาทบทวนของคราวที่แล้วกันก่อน คราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้กันในเรื่องอะไร คราวที่แล้วเรามาเรียนรู้กันเรื่องอะไร คราวที่แล้วเราเรียนรู้กันเรื่องของตัวโน้ตตัวนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวโน้ตเป็นยังไง เราต้องใช้อะไรคราวที่แล้วต้องใช้อะไร ใช้
เลยครับ
ฮะ ใช้อะไร อุ้ยหายไปไหนแล้ว
เมโทรนอมเหรอคะ
เมโทรนอมเก่งมาก เมโทรนอมนะคราวที่แล้วเราใช้ metronome เนี่ย metronome มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะดังอย่างนี้ นะ มันก็จะดังอย่างเงี้ยเคาะไปตอกตอก ตอก1 2 3 4 1 2 3 4แบบนี้ไป นะคะ ทีเนี้ย โน้ตที่เราเรียนเราก็นับทั้งหมดกี่จังหวะนะ กี่จังหวะนะ
สี่จังหวะค่ะ
4จังหวะนะคะโน้ตที่เราเรียนเรานับ4จังหวะ4จังหวะแล้วใน4จังหวะนั้นก็จะมีค่าของตัวโน้ตแบบนี้อ้าวไปไหนแล้วเอาเก็บมาข้างนี้ เอานักเรียนเก็บมาข้างนี้ เอาครูไปข้างนี้ อ่ะ ตัวโน้ตเห็นไหมเห็นยัง ตัวกลมคราวที่แล้วเราให้ตัวกลมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่
4ตัวขาวเท่าไหร่คะ
สอง
ตัวขาวเท่ากับ2ตัวดำเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
1ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะตัว1 2 3 4แบบนี้ใช่ไหมคะ ลองตบสิ ลองนับสิ1 2 3
หนึ่ง สองสาม
1 2 3 4นะคะ แล้วถ้าเป็นตัวนี้
หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
1 2 1 2และถ้าเป็นตัวนี้
หนึ่ง สี่ค่ะ
1 2 3 4ถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ คราวนี้ครูจะเอาตัวดำขึ้นมามีค่าเท่ากับ4ฟังดีๆนะ คราวนี้ครูจะเอาตัวดำขึ้นมามีค่าเท่ากับ4อ้าวลองตบตัวดำ1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4นะคะ
สอง สามสี่
1 2 3 4วันนี้ตัวดำมีค่าเท่ากับ4ฟังดีๆตัวดำมีค่าเท่ากับ4เปลี่ยนค่าแล้ว มันก็จะมีตัวอื่นที่มีค่าน้อยกว่าตัวดำมาอีกแล้ว อันแย่ ตัวดำมีหาง ตัวดำมีหางเราเรียกว่าคาเบต1ชั้น คาเบต1ชั้นมีค่าน้อยกว่าตัวดำ ครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนเมื่อกี้นี้ตัวดำมีค่าเท่ากับ4ตัวคาเบต1ชั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะเนี่ย
50 สตางค์ครับ
เฮ้ย ไม่ตัวดำมีค่าเท่ากับ4บาท ตอนนี้ตัวดำมีค่าเท่ากับ4บาท ตัวคาเบต1ชั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ข้อ ข้อสองครับ
2บาทถูกต้อง นะคะ
อืม
2นะ เราก็นับ1 2 1 2เหมือนกับคราวที่แล้วเรานับตัวขาวถูกไหม ถูกไหม วันนี้ค่าของตัวโน้ตจะเปลี่ยนไปนะ ฟังดีๆนะ คุณหนูพีชคือคนไหนคะ คุณหนูพีชคือคนไหนคะ ต่อไป คาเบต2ชั้น ตอนนี้คาเบต2ชั้นมีค่าเท่ากับตัวดำคราวที่แล้วละ วันนี้ตัวดำมีค่าเท่ากับ4คาเบต1ชั้นมีค่าเท่ากับ2คาเบต2ชั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
สาม
เฮ้ย ดูดีๆ1ช่องคือเท่าไหร่
ก็สี่
1ช่องคือเท่าไหร่
หนึ่งช่องคือ
1ช่องคือเท่าไหร่
สี่ค่ะ
อ้าวทำไม1ช่องเท่ากับ4ล่ะคะ วันนี้ตัวดำมีค่าเท่ากับ4ตัวคาเบต1ชั้นมีค่าเท่ากับ2ตัวคาเบต2ชั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ถ้าไม่ใช่สามก็หนึ่ง
เอาอย่าเดาอย่าเดามันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเท่าไหร่ เตชินว่าไงเท่าไหร่
อ๋อ สอง
มันชัดเจนอยู่แล้วคราวที่แล้วตัวดำเนี่ยคราวที่แล้วตัวดำเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อหนึ่ง
มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่ง
มีค่าเท่ากับ1ปะโถคิดให้มันยาก เป็นอะไรคะคุณ คิดให้ยากเหรอ นะอันนี้ก็จะเป็น1 2 3 4เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มาดู ทำไม
ครับ
มาดูค่าของมันเหมือนคราวที่แล้วเลยเห็นไหม เหมือนคราวที่แล้วเลย
เหมือนมากครับครู
เหมือนมากเลยแต่เปลี่ยนกันเปลี่ยนจากตัวโน้ตตัวกลมเป็นตัวดำ เห็นไหมคะ ตัวขาวเป็นตัวขบเบ็ด1ชั้น ตัวดำเป็นขบเบ็ด2ชั้น
สองชั้น
ครูจะบอกว่าใน1เพลงบางเพลงไม่มีตัวกลมเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวโน้ตที่มีค่ามากที่สุดมานับ เวลาที่เรานับตัวโน้ตเราจะไม่งง ค่าของมันจะเปลี่ยนไปตามภาวะที่มันอยู่ นะคะค่าของตัวโน้ตจะเปลี่ยนไปตามวาระที่มันอยู่ นะ มาดู ถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะ ถ้าทั้งหมดมารวมกันเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นตารางยาวๆยาว
ครับ
เห็นไหม เดี๋ยวเก็บนักเรียนลงไปก่อน อ่ะดูนะ ค่าของมันยาวๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เมื่อตัวโน้ตตัวคาเบต2ชั้นมีค่าเท่ากับ1ใช่ไหม คาเบต1ชั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ ดูตารางดีๆ นับช่องไปเลย เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมเนี่ย
สี่ครับ
ทำไมเท่ากับ4ล่ะ คาเบต2ชั้นมีค่าเท่ากับ1คือตัวล่างสุดนี่เห็นไหมคะ เห็
หนึ่ง
นสีฟ้าๆที่ครูวงอยู่ไหม
สามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งโอ้โคตรเยอะเลย
ไม่เธอดูแค่ตัวแรกกับตัวไอจุดว่างสิ ดูแค่ตัวแรกกับจุดที่ลากมา จะไปดูทำไมเยอะแยะล่ะคะ
อืม
ข้างล่างเนี่ยดูแค่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมคะ ดูแค่ข้างล่างดิเนี่ยดูแค่เนี่ยดูแค่แถวแรกเนี่ย เห็นสีฟ้าไหมเปลี่ยนสีก็ได้วะ มีสีให้เปลี่ยนไหมอะเพนเนี่ยอ๋อมี อุ้ยไม่ใช่ มันไม่มีสีให้เปลี่ยนว่ะ มันก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมเห็นฟ้าฟ้านี่ไหมฟ้าฟ้าเขียวเขียวกิ้งกิ้งนี่เห็นไหม
เห็นนะคะ
คุณดูนะ ครูลากไปที่ตัวโน้ตเห็นไหม เนี่ยเวลานับ คุณก็นับนี่1ใช่ไหมคะ1นี่มันก็คือ1ถูกไหม พออันนี้ปั๊บ1 2นี่คือไอ้โน้ตไอ้ช่องว่างๆนี่คือตัวที่มันโน้ตจะต้องลากเสียงมา ลากจังหวะมาลากเสียงมาถ้ามันไปอยู่บนบันไดเสียงมันก็จะมีเสียงแต่ถ้ามันยังไม่อยู่บนไดเสียงมันก็จะเป็นแค่จังหวะเท่านั้นจังหวะของตัวโน้ตเท่านั้น นะคะตัวคาเบต1ชั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับ2ตัวดำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คาเบต1ชั้นมีค่าเท่ากับ2ตัวดำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตอนนี้1
ตัวดำค่าเท่ากับ4
ตัวขาวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ตัวขาวก็มีค่าเท่ากับ2
จะ2ได้ไงล่ะคุณ ตัวดำ4ตัวขาวขึ้นไปสิคะ เนี่ยช่องว่างเท่าไหร่เนี่ย
ไปสิ
นับสินับสิ คุณต้องนับสิ เนี่ยยาวเหยียดมาเนี่ยกี่ตัวกี่ช่อง
7ช่องครับ
7 ที่ไหนต้องนับตัวมันด้วย ต้องนับตัวมันด้วย1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ยตัวดำเราก็ต้องนับตัวมันด้วย1 2 3 4แล้วถึงจะไปเจอตัวดำใหม่เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ก็1 2 1 2เห็นไหมคะ มันมีค่าทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ จากตัวที่มีค่าน้อยที่สุดให้เรานับเป็น1นะ ค่าที่น้อยที่สุดเรานับเป็น1ถ้าในเพลงนี้ฟังดีๆ ถ้าในเพลงนี้ไม่มีตัว อะไร ถ้าในเพลงนี้ไม่มีตัวคาเบต2ชั้น ตัวคาเบต1ชั้นก็จะมีค่าเท่ากับ1เหมือนกัน ไอตัวนี้เส้นนี้มันก็ช่องมันก็จะหดไปเรื่อยๆนะคะ เข้าใจไหมคะ ตอนนี้ นับจากตัวคาเบต2ชั้นตัวกลมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นับคาเบต2ชั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เพราะฉะนั้นตัวกลมตอนนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
16 ครับ
1 ครับ
ทำไมตัวกลมมีค่าเท่ากับ1คะ
มีค่าเท่ากับ1แต่ขอนับก่อน
เดี๋ยวเถอะอย่าเล่น ตัวกลมจะมีค่าเท่ากับ1ได้ไงในเมื่อคาเบต2ชั้นมันมีค่าเท่ากับ1มันได้16ช่องเพราะฉะนั้นตัวกลมมีค่าเท่าไหร่คะ
ตัวกลมมีค่าเท่ากับ4
ทำไมเท่ากับ4คะหนูดูดีๆตารางนี้มีทั้งหมดกี่ช่องคะ1แถวเนี่ย
16ครับ
มันมีค่าเท่ากับ16เท่ากันหมดเห็นไหม
เห็นครับ
ตัวกลมมันมีค่าเท่ากับตัวขาวไอตัวคาเบต2ชั้นที่มันวางอยู่นี่นี่แหละตอนนี้
มีค่านั่นนะสิ
มันเท่ากับเท่าไหร่สรุป
16
ตอนนี้ตัวกลมมีค่าเท่ากับ16ตัวขาวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าตัวกลมมีค่าเท่ากับ16ตัวขาวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัวขาวมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวกลมใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะครึ่งหนึ่งของ16คือเท่าไหร่คะ ทำอะไร ถ้าคณิตศาสตร์เอาไปทำอะไร
หารค่ะ
หารอะไร ครึ่งหนึ่งเนี่ยหารอะไร
2ค่ะ
ถูกค่ะหาร2ค่ะลูก หาร2เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษตัวกลมเราจะเรียกว่า whole note นะคะ ตัวขาวเราจะเรียกว่า half note half ก็คือครึ่งหนึ่ง นะคะวิธีจำง่ายๆเลยตัวกลม ตัวขาวมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวกลมเพราะฉะนั้นมันก็คือ half เวลาที่คิดเป็นในคณิตศาสตร์ก็จะใช้ตัวขาวเนี่ยเอาเท่ากับ2ไปหาร ก็จะได้เท่าไหร่คะตอนนี้ตัวกลมมีค่าเท่ากับ16
16ครับ
ตัวกลมมีค่าเท่ากับ16ตัวขาวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่
ตัวขาวมีค่าเท่ากับ
12ครับ
จะ12ได้ไงคะบอกว่าให้เอา2ไปหาร
7ครับ
เอา16ตั้งเอา2ไปหารได้เท่าไหร่
ครับ
เท่าไหร่
7
13ครับ
มันมายังไง13เอา 16 ตั้งเดี๋ยวเอาเลข16ตั้งเดี๋ยว
7 ครับ
เอา16ตั้งแล้วหาร2สิ ท่องสูตรคูณแม่มึงนะสิ
เท่ากับ8ค่ะ
เท่ากับ8ครึ่งหนึ่งของ16คือ 8นี่เธอเรียนคณิตศาสตร์กันยังไงเนี่ยป.3
8ครับ
เนี่ย ปาด ว่า2หาร16ได้13เนี่ยใครเป็นคนสอนวะ คนสอนก็ต้องสอนถูกแหละแต่ไอ้คนคิดเนี่ยคิดถูกไหมเนี่ย แม่เจ้าอ้าวมาดูต่อไป เมื่อกี้นี้หาร2แล้วใช่ไหม ครูจะนับแต่ตัวกลมนะแล้วหารไปเรื่อยๆตอนนี้มาเป็นตัวดำ ตัวดำเนี่ยให้เอา4ไปหาร16ก็จะเป็นค่าของตัวดำอ้าวเท่าไหร่คะ หารสิ4มีค่าเท่าไอ้ตัวดำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัวดำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ
16ครับ 16 ค่ะ
ตัวดำมีค่าเท่ากับ16เหรอคะ ตัวกลมมีค่าเท่ากับ 16
4 4
4เพราะฉะนั้น
ครับ
ทีนี้คำว่า4เนี่ย ในภาษาของตัวโน้ตเขาเรียกว่าควอ ควอก็คือ4เป็นภาษาน่าจะเป็นละตินนะครูจำไม่ได้ มันเป็น quarter quarter ก็คือ4นะคะเดี๋ยวครูขอไปหาภาษาที่ชัดเจนอีกครั้งนะครูก็เรียกแต่ quarter นะคะ quarter note ก็คือ โน้ตที่ เป็น4ส่วนของไอตัวกลมนี่แหละ นะคะถ้าในวงกลม1วง นะคะแบ่งครึ่งก็จะเท่ากับตัวขาว2ตัว ถ้าแบ่ง4ก็จะเป็นตัวดำ4ตัว เห็นไหมคะ ทีนี้พอเราแบ่ง ตัวนี้มาเป็นตัวดำมาเป็น4แล้วใช่ไหมคะครูถามว่าตัวคาเบ็ด1ชั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะนะดูนะดูนับดีๆนะข้างบน16ใช่ไหมคะ16หารครึ่งเหลือ8 8หารครึ่งเหลือ 4เก่งมากเหลือ2ถูกต้องค่ะเหลือ2นะคะ
2ครับ
ข้างล่างไม่ต้องคิดแล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่
1ครับ
เหลือ
1
1ครูถามว่าตารางทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยถ้าเทียบเป็นคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าอะไร หนูเรียนอะไรอยู่ถ้าเป็นคณิตศาสตร์ เรียนเรื่องอะไรอยู่
เรียงลำดับอยู่ครับ
เธอคิดว่า1เรียงลำดับใช่ไหม2อะไร2อะไร2อะไร เดี๋ยว ดูดีๆนะ อันนี้นะ นี่มีค่าเต็มใช่ไหมคะคือ1คือ1อันนี้มีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งก็คือเศษ1ส่วน2ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ อ่ะ เอาไม่ชัดนับช่องเลยอันนี้16ใช่ไหมคะ ตัวกลมคือ16ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าครูนับแค่ตัวขาว1ตัวจะเท่ากับ8ส่วน16คุณเรียนเรื่องอะไรอยู่
หารครับ
หนึ่งเรื่องหารสองอะไร
บวก
บวกเหรอ
คูณ
คูณคูณก็ได้หารก็ได้ถูกไหม อะไรอีก อะไรอีก เมื่อคราวที่แล้วมีคนถามว่าตกลงแล้วครู เหมือนเรียนคณิตศาสตร์เลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โน้ต เป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณเรียนคณิตศาสตร์ได้เก่งมากถ้าคุณคิดเลขเป็น ถ้าคุณคิดจำนวนพวกนี้เป็น ดูนะ ถ้าเป็นภาษาคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าเศษส่วน เนี่ยช่องที่ระบายสีอยู่เนี่ย มันคือช่องที่เป็นส่วนของมันถูกไหม ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ เงียบ
ถูกค่ะ
อย่างอันเนี้ยเนี่ยมัน1ถ้าอันนี้ก็จะเป็นถ้าเอาเนี้ยตัวเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นเศษ2ส่วนเท่าไหร่คะเนี่ย1 2 3 4 5 6 10เท่าไหร่ ถ้าเอาแค่ตัวเดียวเนี่ย ไอเนี้ยมันก็จะเป็นเศษ1ส่วน16นะ ไอตัวคาเบต2ชั้นเนี่ยเศษ1ส่วน16เศษ2ส่วน16เศษ4ส่วน16เศษ8ส่วน16เวลาอ่านตัวโน้ตเวลาที่มันเป็นตัวโน้ตเนี่ยเวลาที่เราเคาะจังหวะมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย1 2 3ความยาวจะยาวไปนะดูมือคุณนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โหเล่นเบอร์ยาวๆ ปื๊ดเช่นถ้าเป็นโน้ตตัว ฟาท่องไปยาวๆเลยฟา ยาวไหม ยาวไหม ร้องไปเหนื่อยเลยอะ
ยาว
ยาวมากยาวครับไม่ใช่ยาวเฉยๆร้องจนเหนื่อยเลย พอมาเป็นตัวขาว8ใช่ไหม สมมติโด เนี่ยยาวเท่านี้ยาวครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้เนี้ย อ่ะพอมาเป็นตัวดำ โด เหลือครึ่งหนึ่งของไอ้ตัวขาวเมื่อกี้พอเป็นตัวคาเบ็ดโด พอเป็น ตัวคาเบ็ดสองชั้น โด เห็นความยาวของมันหรือยัง เห็นยังคะ
เสร็จแล้วครับ
อะไรยาวสุด โน้ตตัวไหนยาวสุด
ตัวกลมครับ
โน้ตตัวกลมยาวสุด
กลมครับ
โน้ตตัวกลมยาวสุดตัวไหนสั้นสุด
คาเบตสอง
ครับ
คาเบตสองชั้นครับ
คาเบ็ดสองชั้นสั้นสุดนะทีนี้พอเข้าใจจังหวะของตัวโน้ตยัง แล้วลองไปเทียบคณิตศาสตร์พอเวลาที่เราเขียนบน paper บนกระดาษ พอเราเขียนบนกระดาษปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปเทียบกับ ไอ้ คณิตศาสตร์มันก็จะทำให้เราง่ายขึ้นเข้าใจไหมคะ ทำไมครูถึงได้บอกว่าวิชาทุกวิชาสำคัญบางคนอาจจะมองว่าดนตรีไม่สำคัญแต่ครูถามว่าดนตรีสำคัญไหมสรุปเนี่ย สำคัญไหม
สำคัญครับ
สำคัญ มันเป็นพื้นฐานเลยมันเห็นภาพไงแต่ตัวเลขบางทีเราคิดไม่ออกเราคิดว่าเราเรียนคณิตศาสตร์ไม่ได้แต่จริงๆเราเรียนได้ นะจริงๆแล้วเราเรียนได้ไม่ใช่เรียนไม่ได้ มาดูชื่อของตัวโน้ตมาดูชื่อของตัวโน้ต นะคะอันนี้คือชื่อของตัวโน้ตทั้งหมด
ตอบเลยตอบ
นะนี่คือชื่อของตัวโน้ตทั้งหมดโน้ตตัวกลมเรียกว่า whole note โน้ตตัวขาวเรียกว่า half note โน้ตตัวดำเรียกว่า quarter note โน้ตคาเบต1ชั้นเรียก eighth note โน้ตตัวคาเบต2ชั้นเรียกว่า 16 note ครูถามว่ามีวิชาไหนไม่สำคัญไหมในวิชาดนตรีเนี่ย
ไม่มีนะคะ
ใช่สำคัญทุกวิชา สำคัญทุกวิชานะคะดังนั้นจึงต้องตั้งใจเรียนไง ถ้าเรียนดนตรีรู้เรื่องเรียนนาฏศิลป์รู้เรื่องน่าเรียนได้หมดทุกวิชาแหละ นะคะเรียนได้ทุกวิชาเลย
ไว้ที่เด็กคนหนึ่งนะก็คือว่าเฮ้ยเกาหลีหายไปไหน
อะไรเตาหลิวหายไปไหนคืออะไรลูก
เอาละนี่จะขโมยได้ไง
จะขโมยอะไร
น้อง
เซนเต้ทำอะไร ใครจะขโมยเตาหลิวลูก ใครจะขโมยต้นหลิว ครูเรียกชื่อแล้วนะ ปีใหม่หายไปบ้างปีใหม่อยู่ไหน ปีใหม่ ปีใหม่2ปีใหม่3เดี๋ยวฟ้องคุณป้า
ปีใหม่หายไปแล้วค่ะ
ของขวัญ1ของขวัญ2ของขวัญ3ไม่มี น้ำนวล1น้ำนวล2น้ำนวล3ไม่มีวรัญญาอยู่แล้ว ชัยวัฒน์1ครับ จอเปิดไม่ได้เหรอ พีช ผู้ใดใช้ชื่อพีช พีช1พีช2พีช3ชัดเจนนะคะ คือถ้าเปิดจออยู่แล้วตัวไม่อยู่ครูถือว่า คุณโกหกพ่อแม่ ไม่ตั้งใจเรียน นะ ถ้าสัญญาณเน็ตมี อย่างน้อยต้องได้ยินเสียง นะคะ หรือต้องคลิกมาทัน
กูไล่มาเลย
โอเคนะคนที่เห็นหน้าจอครูจะไม่เรียกลูก ครูจะไม่เรียกเพราะครูเห็นอยู่แล้วว่าหนูตั้งใจเรียน คนที่ไม่เข้าเรียน ไม่จำเป็นต้องเอาจอมาวางไว้ เพราะอะไร มันเปลืองเน็ต save ค่าเน็ตเอาไว้อ่านหนังสือเอาไว้ทำการบ้านดีกว่า นะคะเพราะว่าแต่ละบ้านมีตังค์ได้ไม่เท่ากัน นะ แต่ละบ้านมีตังค์ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องประหยัดตังค์ไว้ แล้วเพื่อที่จะเรียนรู้ได้ดีที่สุดเข้าใจไหมคะ โอเคนะคะ บายบาย